เอาไปไหนต่อ
ไปดูข้าวค่ะ ไปดูข้าวเจ้าที่ออนซอนเลย
นี่ อันนี้ก็เต็มไปด้วยมะละกอ ดงมะละกอ
ดูหมากนะหัวหน้าดู
เพื่อนๆอันนี้
เครือมันเต็มเลย
ปาด
เครือ
โห โอ้ดูน้องนี่
อันนี้มะนาวนี่มะนาว
นี่มะนาว
ยังไม่เต็ม
ค่ะ ยังไม่เต็ม นี่ อันนี้เลย
เป็นไงได้ปะได้ปะ
ลูกใหญ่มาก
ยังเลย
ยั
<laughs> ยังแน่นติ๊กเลย
งแน่นค่ะ ต้องให้มัน
ดูหัวหน้าอะไรนี่
บีบง่ายกว่านี้
อะไรนี่
อ๋อ สมุนไพร สมุนไพร สมุนไพร
อะไรชื่ออะไรนะหนวดแมว
โอ้พระเจ้า
ไม่ใช่อะไรเนาะจำไม่ได้กำลังเสือโคร่งไม่ใช่ โอ้จำชื่อไม่ได้ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหา หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้
เมล็ดมันหล่นเยอะเลยเนาะ
ไอ้นี้
อันนี้อะไรคะ ตำลึง
ตำลึง
เอาตำลึงนี่ก็เยอะมากเลย ตำลึงกับใบมะกรูดหรือเปล่านี่
ใบมะกรูดอยู่ตรงนู้นค่ะ อยู่ที่นาก็เยอะ
บ้า
ไอ้นะ อะไรนะ เวลาหมากนี่ตุ้ยกินไม่หมดเลยนี่
คืออะไรคะ ต้นอะไรนั้นน่ะ
หมากอะไรนะ ที่แกงใส่ปลาจำชื่อไม่ได้หัวหน้า
มะรุมเหรอ
เออมาลุม <laughs> ฉันจำไม่ได้
โอเคค่ะหนูเดาเอา
เอ้ยถูกต้องเลย
อุ้ยดิ
อะไรคะ
ป้าดกซะจนแบบ คิดดูจนติดดินอ่ะ
เด็กมัน มาเอาไปเล่น
คิดดูจนห้อยติดดินนะคะ
ไอ้นี่ว่าน ไอ้นี่ว่านใน
ชุ่มชื่นขนาด
ว่านดำเนี่ย มันเป็นหัวดำถ้าปาดออก บ้านสาวหลง อยู่ตรงนั้น
อันนี้ก็ดอกแคร ต้นแคร
มะเขือ
มะเขือ โอ้โห คือแบบไม่ต้องซื้อตลาดเลย นี่ มีหางมดแดงด้วย
<laughs> โอ้ยตาดีครับ
ไปดูข้าว
ไปดูข้าวปะ
อ๋อ แก้วมังกร อ๋อ นี่ของเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
ไอ กุหลาบปากซันเขามาจากบึงหงหลง
กุหลาบปากชัน
ค่ะใช่พี่สาวสอนหนังสืออยู่โน่น
ว้า
กุหลาบปากซัน
ย สวย อันนี้เด๋
ปีไก่ ปีไก่ ไปที่นา
อันนี้อะไร มะขาม
มะขาม
อ่ะแม่พาทัวร์ฝั่งนี้
อัน นี้ของ
อันนี้ต้นอะไรคะ
ทองอุไรปะ ดอกสีเหลือง
ดอกสีเหลือง แก้วมังกรอะ
เป็นมังกร
เอาทีละต้นเลย ชะอม
ชะอมชะอมไม่มีหนามค่ะ
ชะอมไม่มีหนามเด็ดไปแล้วนะ
แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกรอันนี้
อันนี้ดอกไม้ประดับสีม่วงของพระเทพ
สวยมาก สวยมาก สวัสดีค่ะ คุณแม่ขอหน้าชมหน่อยเด้อ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน ขอชมสวนหน่อยค่ะ
ขอชมสวนหน่อยนะคะ
เธอก็ไม่ค่อยสวยเลย
โอ้ยสวยมาก
อันนี้มะนาวอันนี้มะนาวของคุณใหม่
สวยมากปานมะขาว สวยมาก
อันนี้ดอกไม้ของคุณใหม่ค่ะ
เออไม่ค่อยสวยเนี่ยแต่ว่าข้างหน้าบ้านจะได้สวย
ค่ะ
ไปดูหน้าบ้านด้วย
ไปดูหน้าบ้านจ้ะ
โอ
ได้สว้ย
ยปาดขยันมากเลย
ขยันขยันจ้า
รู้ว่าทำอะไรจ้ะส่งลูกเสร็จ
ดูมี
ไอ้นี่มังกรพันธุ์นะคะแต่ถ้าเป็นขอบเหลืองเนี่ย
ลิ้นมังกร
มันนี่ถ้าขอบเหลืองเขาจะเอานะ
ไม่มีสีเขียวจ้ะมันก็น่าก็เอาเหลืองจะได้สวย เนี่ยจะปลูกเหลือง
ขอชมบ้านเลยนะใหม่เดี๋ยวจะลงไปทุ่งนาแล้ว
เอาได้จ้ะ จ้ะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่ชื่อ
ลืมจะเรียกอะไรเลย
จะอายเลยเอาเองจำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มันก็มันดอกกระเจียว
อุ้ยต้นอะไรคะเนี่ย
นี่จะบอกเขาเรียกไม่เป็นจะเรียกจะได้ไม่ได้ก็ไปมีอยู่เพาะมาอยู่
โอ้
มันต้นดอกกระเจียวแต่ไม่รู้อะไร
เป็น คล้ายๆดอกกระเจียวนะป้าดเพื่อนๆดู
น่าต้นทุเรียน
สวยมาก
ต้นใหญ่3 ปีกว่าอันนี้ปี
อ๋อมีสมุนไพรด้วย เดี๋ยวนี้สมุนไพรมีเกือบทุกบ้าน
นี่ต้นผักขาวเนี่ย
โอ้
พูดจะถามต้นไม้เห็นไหมล่ะ
ไม้ประดับ อันนี้อะไรนะคะ
ถั่
ถั่ว
วฝักยาว พันเตี้ยก็เลยปลูกใส่หน้าไม้จ้ะ
อ๋อ ขยันมากขยันมาก ป้าดไม้ประดับเพียบเลย ต้นบอนสีบอนนั่นใบนั่นใบนี่
ลงก็ใกล้น้ำหมดแล้ว
ไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อสวยๆขยันเนาะ
เนี่ย
ดูที่นาเลย
ขยันดูแลขยันรดน้ำ
ไปดูข้าวสวยปะ
สวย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 
พอผู้ไร้ไม้ก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
เดี๋ยวไปดูนาเพื่อนก่อน เดี๋ยวจะมาหาอีก
จ้า
นักบอกถือซอย
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปยังนาแม่สมพรนะ
โอ้
มันต้องมี
นั่งพี่นั่งพี่นั่ง
<laughs> มันต้องมี แนวเด็ดแน่นอนนะคะ แม่สมพรถึงอยากนำเสนอ
มีข้าวนี่แหละ
มีข้าวไปดูนะ
ที่นาดอนน่ะพวกหนองนาอันนี้มีข้าว พาไปดูข้าว
การปลูกข้าวดำนาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ค่ะ
ลงทุนนี่ก็สูงนะคะ
เดี๋ยวนี้ยังดำอยู่ที่นาดอนอยู่เดี๋ยวนี้ให้เขาทำรออยู่
หนูล่าสุดหนูไปดำอยู่ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะดำนาดำได้อยู่3ต้นสนุกอยู่จ้ะ
ที่ไหน ไอ้นี่
แต่ถ้า ดำเป็นไร่นี่คือน่าจะแบบหลังแข็งเหมือนกันนะ
ไอ้หัวหน้า